สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วก็เหมือนเดิมนะครับช่างโก้บุรีรัมย์ วันนี้ห่างหายช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปทำอะไรก็ ไม่ค่อยว่าง งานแม่งโคตรเยอะเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมครับว่าใกล้จะเสร็จแล้วกี่คัน อันนี้ก็มันจะมีประมาณสามคันนะครับที่จะส่งปีใหม่นี้นะฮะ ปีใหม่นี้ต้องเสร็จให้ได้สามคันนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดูปิงเกอร์ด้วยปิงเกอร์ขึ้นใกล้เสร็จแล้ว รอเตรียมไว้
มันขึ้นอะไรครับ
ใส่ซีฮะใส่ซีซีบับเบิ้ลสิบเจ็ดหน้าหลัง
โลหน้ากว้างนะครับ
กว้างหน่อย นี่อันนี้ก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี่เกิงม้า ต่อไปก็จะมีเบาะเบาะก็จะมีสปริงด้วยคันนี้ อันนี้ไกลแล้ว ใกล้กับเพื่อนเลยฮะ
อืมใกล้แล้วอันนี้โลซี่
นอนในซีลวด
โลหน้า
เบาะหน้ากระเบาะ เบาะตอนแรกก็จะเป็นคิงควีนก็เจ้าของอยากมีสปริงด้วยบอกอยากมีสปริง
อยากมีสปริง
เอออยากได้นิ่มๆบอกโอ้กลัว
แล้วคัน
ปวดหลังอ่ะเออ
คันนี้รู้สึกว่าจะเจ้าของบอกว่าเบรกขาไม่ถนัดนะครับ
อ่า
จะเอาเป็นเบรกมือ
เอาไปเบรกมือ
<laughs> แต่เป็นเบรกหลัง
โอเค
โอเคตามนั้นเดี๋ยวไปดูสปริงเกอร์ดีกว่า
เดี๋ยวอีกคันนึงดิ
เอาอีกคันหนึ่งอ่ะ
อีกคันนึงอันนี้จะเป็นทรงทรงเดิมมาทรงลุงนะ
นี่เห็นได้เห็นมาแล้ว
ใส่กระเช้าอะไรใกล้ใกล้แล้วเหลือเดินท่อ เดินท่อสายไฟเก็บเสร็จแล้ว เหลือฝาเบรกเนาะ
อืมแล้วฟ้าเบรก
ก็ขออย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบกันนะ <laughs> ขออย่างเดียวเลยอย่าเพิ่งรีบโอ้ หัวหมุนมันแล้ว อ่าอันนี้ก็สุรินทร์เนาะ
อืม
มาจากสุรินทร์เนาะคันนี้
ไอ้สุรินก็
เอส อาร์ มันเป็น
ตีตีกล่องแล้วใช่ไหม
อันนี้กล่องสายไฟกล่องสายไฟจะอยู่นี่กล่องเก็บสายไฟอยู่ข้างล่าง
นี่
ซ่อนไว้แอบไว้แอบไว้ มองเห็นไหมล่ะ แอบไว้เลย ก็ ไม่มีนะก็เกือบเสร็จอะสามคันนี้อย่างที่บอกว่า รอส่งปีใหม่ปีใหม่ได้ขี่แน่นอนเดี๋ยวพาไปดูปิงเกอร์ ไปปิงเกอร์ดีกว่า อันนี้ก็ล้อสิบเก้า นี่เบาะตีมาฟรีนะนี่
อืม
ตีแล้วทิ้ง เจ้าของเมา
<laughs>
ไม่เป็นไรฮะ เจ้าของขอแค่เจ้าของชอบผมก็ดีใจฮะ <laughs> ในคอปิงเกอร์ปะนี่นี่ เดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อน อันนี้ผม ผมขึ้นแขนไว้นานละ ขึ้นแขนไว้นานนะละ อ่าแขนปิงเกอร์จะเป็นประมาณนี้นะ คอนเซ็ปต์แบบแคบๆผมชอบแบบแคบๆฮะ ก็ แขนคอตัวล่างเสร็จแล้วตัวล่างก็จะเป็นสองชั้น ใส่ให้ดูก่อน แผงคอตัวล่างก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้นะ พยายามจะทำให้เหมือนแบบ เหมือนงานฝรั่งนะเอาง่ายๆมันก็ประมาณเนี้ย นี่นะมันก็จะอยู่เงี้ย ให้มันแคบมากที่สุด ก็ประมาณนี้รอดูตอนเสร็จแล้วกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไง นี่นะครับสองชั้นก็แยกกันนะมันก็จะ ผมชอบด้วยความชอบส่วนตัวมันมีเสน่ห์ผมชอบแบบนี้
แล้วในมืออะไรครับ
อันนี้ก็แขนข้างล่างมันนะครับนี่ก็จะเป็นลูกปืนใส่ตรงนี้เนี่ยครับ ใส่ลูกปืนอันนี้ยังไม่เสร็จ เนี่ย ข้างนี้ข้างนี้ไปดู มันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย
ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า คนละข้างเนี่ยลองใส่ดูเลย มันจะเป็นราวเด้งแต่แขนหน้าผมยังทำไม่เสร็จนะครับ แขนหน้าก็ยังไม่เสร็จก็ได้เท่านี้ เดี๋ยวเสร็จก็จะเอามาให้ชม ฉบับเต็มเลยดีกว่า
ว่า
เอาเป็นฉบับเต็มเลย
ออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ อันนี้ก็เฟรมเฟรมนี้ก็เฟรม เอส อาร์ นะ อันนี้ความยาวหนึ่งเมตร ก็ทรงประมาณนี้ยังไม่ได้ใส่ล้อล้อหลังนะ ก็อันนี้ก็แม็ก ห้าก้านยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ทรงก็จะประมาณนี้นะฮะ
ก็ประมาณนี้ครับ แคบๆเรียบๆหน่อยนี่ผมจะทำให้มันแคบมากๆเลยนะครับ คือเหลือช่องยางแค่ฝั่งละเซน
มองซีกหน้ามันจะกลมๆหน่อยนะ
มันมันจะเลียวเลยอะ
เรียวเนาะ
เลียวเรียบ คอนเซปต์ให้มันเรียบๆผมชอบ <laughs> ผมชอบเรียบๆก็ประมาณนี้ครับ
ฝาก
ฝาก ฝากช่อง YouTube ครับ K N K custom Channel ตอนนี้ก็ หนึ่งพัน sub แล้ว หนึ่งพัน sub ก็ ยังไม่รู้จะแจกอะไรไปแจกไปเยอะแล้วแจกจนหมดตูดแล้ว
อยากให้ทำคลิปอะไรดีกว่า
อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นมา
คอมเมนต์มา
ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าคอมเมนต์ไหนเยอะผมทำคลิปให้ดูนะครับ
ตอนนี้ก็คอนเทนต์เยอะเยอะมากตอนนี้เยอะมากครับ
ก็
เยอะมากเลย
เยอะแต่คอนเทนต์ยังไม่เสร็จสักทีเนี่ย
<laughs> ก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
เออ
ก็มาถ่ายให้พี่น้องชาว custom ได้ดูช่วงเย็นๆนะครับ มีเวลานิดหน่อยก็มานั่งถ่าย